สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะยังเรียนกับครูจิ๊บคุณครูอรัญญากี้ข้อหรือครูจิ๊บเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนทุกคนจะมาเจอกับคุณครูในรายวิชาศิลปะ หรือวิชาทัศนศิลป์นะคะ วันนี้คุณครูยังคงอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับ ทัศนธาตุอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะมีสองอย่างมาให้นักเรียนได้จำ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างรูปทรง ว่ารูปร่างและรูปทรงมีความแตกต่างกันอย่างไร
รูปร่างและรูปทรง รูปร่างหมายถึงเส้นรอบนอกทางกายภาพของวัตถุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ มีลักษณะเป็นสองมิติ มีความกว้างและความยาวของรูปร่าง รูปร่างมีด้วยกันสองอย่างนะคะ รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างวงกลม ลักษณะของสิ่งของ รูปร่างวงรี อย่างเช่นปู รูปร่างสามเหลี่ยม ลักษณะเช่นตัวปลาหมึกนะคะ รูปร่างสี่เหลี่ยม เป็นลักษณะภาพสัตว์สี่เหลี่ยม หรือเป็นลักษณะของบ้าน รูปร่างห้าเหลี่ยม เป็นลักษณะของภาพสัตว์การ์ตูนต่างๆ รูปร่างแปดเหลี่ยม เช่น นาฬิกา ต่อไปมาถึงรูปร่างอิสระ หมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์ มีความอิสระเสรีไม่มีโครงสร้าง เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ รูปร่างต้นไม้ รูปร่างใบไม้ รูปร่างก้อนเมฆ รูปร่างหยดน้ำ
รูปทรงมีลักษณะสามมิติ
รูปทรงหมายถึงโครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏแก่สายตามีลักษณะสามมิติ มีส่วนกว้าง ส่วนยาว ส่วนหนา ให้ความรู้สึกมีเนื้อที่ในอากาศ ลักษณะมีแท่งภายในมีปริมาตรและมีน้ำหนัก รูปทรงเรขาคณิต ทรงสี่เหลี่ยม ทรงสามเหลี่ยม ทรงกรวย ทรงกระบอก ทรงกลม อันนี้เป็นตัวอย่างของรูปร่างและรูปทรงต่างๆ มาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมต่อนะคะ
คุณครูต้องขอขอบคุณในความร่วมมือของนักเรียนทุกท่านและผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างมากนะคะ ที่ให้ความร่วมมือของการเรียนออนไลน์กันอย่างดีเยี่ยม ขอขอบคุณทุกท่านและขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน แล้วก็เราจะเจอกันเปิดเทอมคงอีกไม่นานนะคะ เราก็จะได้เจอกันในห้องเรียนจะได้ทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ ตอนนี้คุณครูเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ